ตึงตึง ขี้ดื้อ ไปละ ยึดที่แล้วครับ มาเร็ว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 มาเร็ว ไปก่อนนะ มาเร็วเร็ว ไปละ แต่ตอนเช้าก่อนป้าพาขึ้นไป ไปเรียบร้อย มีตังทำพิษแล้วครับ เดี๋ยวนี้พัฒนานะตังนะ ขึ้นมาเอง มีตังตังตัง